สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววาว
ขาดขาดแล้วเนี่ยยาวมากเลย
พี่น้องชาว FC ของช่องจ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินคร
พอแต่ว่าเป็นกิโลัเลยเนาะ
บ ครับสำหรับมื้อนี้เราก็มาแข่งว่าวอยู่สนามอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ
ค่ะ 3 กิโล หางเลยขาดเลย
กรรมการก็ตรวจสอบหมายเลขวาวเป็นที่เรียบร้อยครับ
มีปีนี้แหละ
ทีนี้ก็
ชอบมากจริงๆ
เช็คความพร้อมเตรียมเอาวาวขึ้นแข่งครับ
เอาพร้อมยัง
ขึ้นบินครับ
ทีมร้อยเอ็ด
ทีมงานสาเกตนครครับมื้อนี้ครับ
ร้อยเอ็ดพร้อมยังร้อยเอ็ด
พร้อมครับ
สาเกต
เป็นวาวขนาด
หมายเลขอะไรครับหมายเลข
3 เมตรครับ เป็นงานกลางลานครับหมายเลข
91 ครับ
91สาเกตนคร
91ครับ เป็นเอกพัฒนาครับผม
สาเกตนคร
มาเมืองกันพี่น้องลุ้นกัน
91พร้อมแล้วไป
จวดครับ ขึ้นไปได้สวยครับพี่น้องครับ ขึ้นไปได้สวย
มาจากร้อยเอ็ดเนื้อเว้ากันนี่
การลอยตัวขึ้นในตรงหางเหยียบ
พร้อมแล้วยืนขึ้น
ถือว่าเป็น วาว
หมายเลข
อีกตัวหนึ่งครับที่ของทีมงานที่ส่งเข้าร่วมแข่งขัน
97 ครับ
97สะพานสั้น
ถือว่าขึ้นได้ตามที่ทีมงาน
สะพานสั้นขึ้นแล้วครับ97 ครับ
ต้องการ ซ้อมมา
97
เป็นงานการลาน
สะพานสั้น
ค่อนข้างจะมีน้ำหนักจักหน่อย แต่ก็สามารถขึ้นได้ครับ
สะพานมันไม่ยาว
สำหรับมื้อนี้ก็ลมดีครับลมแรง
96พร้อมยัง
เอามาลุ้นกันตอนเช้าพี่น้องนี่ครับ
9
ตอนเช้าก็เป็นการ สาววาวลงครับ หรือว่าดึงวาวลงในวงกลมครับเอาใน วงกลมจุดเอาวาวลง หมายเลข3ครับพี่น้องครับ สำหรับกติกาก็คือ สาววาวลงมาจับเข้าให้ได้ครับพี่น้องครับ สำหรับวงกลมกับรัศมีประมาณ5 เมตรครับ ทีนี้ วาวก็ต้องมาซอยกันเอาลงครับ โดยมี คนหนึ่งต้องสาววาวอยู่ในวงกลมครับ ส่วนที่เหลือก็ซอยเก็บเชือกซอยให้กำลังใจ อยู่รอบนอกของวงกลมครับ สำหรับนี้ก็เป็น แอบพัฒนาครับขนาด 3 เมตร หมายเลข91ครับของทีมงานสาเกตนคร ตอนนี้ก็อยู่ที่ความสูงประมาณ 40 กว่าเมตร 50 เมตรได้ครับ การลอยตัวก็ค่อยลอยต่ำลงมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับ จับจังหวะสาวช้าสาวเร็วไปตามจังหวะลมครับพี่น้องครับ วาวลงก็เร่งความเร็วจักหน่อยหรือว่าถ้าลมแรงก็ชะลอการสาว มาลุ้นกันพี่น้องครับจะถึงมือบ่ โอเคครับถือว่าบ่มีปัญหา จับเข้าได้ก็มีโอกาสปรับคะแนนได้เต็มครับถ้าธนูเฮาอยู่สมบูรณ์ครับ สำหรับเช้านี้ก็ธนูลงมาก็สมบูรณ์ครับ โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาเกตนครและก็ผม จ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับได้สร้างสรรค์ผลงานสืบสานอนุรักษ์เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ